ค่ะมาถึงขั้นตอนที่สองนะคะ คือจะมาอธิบายในเรื่องของการใช้สเต็มเซลล์เนี่ยมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างและ มัน วิธีใช้อะไรยังไงนะคะ คือสเต็มเซลล์เนี่ย ล้างหน้าก่อนเลยอันดับแรกนะคะ คือล้างหน้าล้างหน้าเสร็จปุ๊บเช็ดโทนเนอร์ โทนเนอร์จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่จิ๊บก็ใช้ของตัวเองนะ พอพอล้างหน้าด้วยโทนเนอร์เสร็จเนี่ย ก็ให้ให้ผิว clean clean clear clear ห้ามลงเซรั่มอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าเป็น pre serum ทุกแบรนด์คือเป็น pre serum ทุกแบรนด์นั้นเขายังไม่ได้รวมถึง growth factor ว่ามันมี growth factor ขายด้วย เพราะ growth factor จะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อผิวเคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้นพอทาเข้าไปปุ๊บ บางคนจะรู้สึกว่าหน้าแห้งมากๆเลย หน้าแห้งมากๆเนี่ยไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เพราะว่าคนที่หน้าแห้งเนี่ยจะจะเห็นรีวิวเลยว่า สองวันผิวดีขึ้น คือหน้าแห้งปุ๊บหน้าทาไปหน้าแห้งจริง แต่ว่าวันสองวันรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยจาง คือคนที่หน้าทาลงไปปุ๊บแล้วหน้าแห้งเลยเนี่ย คือคนที่สามารถดูดซึม growth factor ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าคนที่ทาไม่หน้าแห้งแล้วแบบดูดซึมไม่ได้นะคะ ยังไงมันก็ซึมอยู่แล้ว แต่คนที่หน้าแห้งทาไปแล้ววืบเนี่ยจิ๊บเนี่ยดูผิวหน้าดีไหมดูเหมือนสุขภาพดีนะ แต่พอทา growth factor ลงไปแล้วแบบหายไปหมดเลยเพราะว่าอะไรคะ เพราะผิวชั้นล่างจิ๊บขาดการบำรุงนะ มันแบบมันเป็นผิวที่เราอาจจะเห็นว่าผิวชั้นบนเราสวย แต่คือจริงๆ ผิวชั้นล่างเราแบบมันยังขาดการบำรุงคอลลาเจนเราผลิตได้น้อยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทาลงไปปุ๊บเนี่ย เจ้าสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดเราที่มันยังมีชีวิตดิ้นดิ้นอยู่ในหน้าหรืออะไรเงี้ย มันจะดูด growth factor เข้าไปหมดเลยค่ะ แล้วมันก็จะรักษาตัวมันเองก็จะเข้าเข้ามาในข่ายแบบว่าธรรมชาติบำบัดโดยที่เราไม่ต้องใช้เคมีต่างๆ มาให้แบบมันมันเป็นผลกับเราระยะยาวอะไรเงี้ย แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ วิธีทานะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูทีเดียวว่าทาตัวไหนบ้างอะไรยังไง แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเซรั่มอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องทา growth factor เป็นอันดับแรกนะคะ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำคลิปในเรื่องของการทาไปเลย แต่อันเนี้ยจิ๊บไม่มีอ่าไม่มียี่ห้อติดนะคะ เพราะว่าเป็นตัวทดลองที่ใช้นะคะ แต่ว่ารูปร่างหน้าตากล่องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า anti anti acne เป็นตัวสิว คือตัวนี้ทำงานยังไง มีคนถามว่าผลัดสิวไหม ต้องบอกเลยว่า anti acne เนี่ย ทำงานโดยการเข้าไปควบคุมต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกตินะคะ ให้ผลิตน้ำมันน้อยๆ ไม่ไม่ผลิตน้ำมันมากจนเกินไป เพราะเพื่อจะลดอาการอุดตันก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงๆ แล้วก็อย่าลืมว่าสารสกัดของเขาเนี่ยเรตินอลดีไฮเนี่ยมีแค่เจ็ดแลบทั่วโลกเท่านั้นนะคะที่ทำได้ และตัวเนี้ยเมื่อทาทายังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นผิวแบบสิวเยินมากๆ แล้วก็ผิวติดสารมาหรือว่า คือในช่วงคนที่เป็นสิวอะยังไงจิ๊บก็แนะนำให้ใช้ทั้งสองตัวนะคะ ทั้งแบบสองตัวนี้เพราะว่าเนี่ยตัวนี้มันซ่อมแซมชั้นผิวให้แข็งแรงหลายๆอย่าง ทุกปัญหาบนใบหน้าที่แบบถูกทำลายด้วยเคมีหรืออะไรก็ตามเนี่ย Sfactor จะช่วย ส่วนสิวเนี่ยจะรักษาสิวอย่างเดียวแต่มันไม่ได้สร้างแบบภูมิคุ้มกันได้อย่างอย่าง Sfactor เพราะฉะนั้นผิวที่เป็นสิวง่ายเนี่ยค่อนข้างจะภูมิคุ้มกันต่ำเพราะฉะนั้นควรใช้สองตัวค่ะ พอสิวหายแล้วก็เลิกใช้ใช้ Sfactor ตัวเดียวนะคะ ส่วนเวลาทาเนี่ยก็ทาตัวอ่ะล้างหน้านะคะ เช็ดโทนเนอร์เสร็จปุ๊บ ทา Sfactor ลงไป แล้วก็ทาอ่า anti acne ทำไมต้องทา anti acne ที่หลัง Sfactor เพราะว่า anti acne เนี่ย จะมีส่วนผสมตัวหนึ่งนะคะ จิ๊บจำชื่อไม่ได้ว่าอะไรเนาะ มันจะคือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีการรักษาเขาคือทั้งรักษาและป้องกันการเกิดสิวใหม่นะ ก็คืออ่าสารหลักๆคือเรตินอลดีไฮเนี่ยลงไปปรับต่อมน้ำมันให้ทำงานอ่าแบบปกติไม่ผลิตน้ำมันมากเกินไป เพื่อลดสิวอุดตัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นตัวแบบเคลือบหน้าเหมือนเป็นฟิล์มเคลือบหน้าบางๆ เพื่อเวลาที่อย่างเช่นเราทาแป้งอย่างเงี้ยอ่าโอเคแบบเราทาแป้งลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไม่มีตัวเคลือบเลยแล้วเราเป็นคนสิวเป็นสิวง่ายใช่ไหมคะ แป้งก็จะตกตกตกไปอยู่ตามรูขุมขน แล้วถ้าเรา clean ไม่ดี คือล้างสะล้างไม่สะอาดเนี่ย มันก็จะเป็นสิวขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนทาตัวนี้ไปแล้วจะรู้สึกมัน บางคนก็ไม่มัน บางคนก็รู้สึกมัน คือมันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ มันผิวมันแน่นอน แต่มันอาจจะดูเงาขึ้น เพราะว่าตัวอ่าตัวนี้มันมันมีฟิล์มใสๆเคลือบอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็สิวเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ เดี๋ยวอธิบายเรื่องสิวในคลิปต่อไป แล้วก็เรื่องคนท้องด้วยเนาะ